สวัสดีครับ พบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงในการ พูดเรื่องถึงถิ่นนกป่านกนะครับผม ก็ก่อนหน้านี้ก็ได้พูดถึงป่าแพร่ป่าเวียดนาม แล้วก็ ป่าพม่าไปนะครับผม มาวันนี้ผมก็ จะมาพูดถึงป่า อุดรนะครับผม มาฟังกันครับผม ป่าอุดรนะครับผมให้เพื่อนๆลองคิดตามได้เลยนะครับผม ในข้อดีในทุกป่านะ ป่าอุดรมีหมดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นปากเบา เปิดดอกเร็วเล่นดี คุ้นนะครับผม คือ รวมอยู่ในป่าอุดรเลยนะครับผม แล้วก็จากการที่ผมได้ศึกษาแล้วนะ ป่าอุดรตอนนี้ เป็นที่ต้องการของตลาด พูดว่าเหมือนจะมากที่สุดนะครับผมตอนนี้ เพราะว่านกของอุดรเป็น นกไทยตอนนี้เบอร์หนึ่งเลยที่ผมคิดว่า ได้รับการหาเยอะที่สุดนะครับผม ตอนนี้ไม่ว่าทางเฟซทางอะไรทาง คือทุกทางอ่ะ เขาจะจบเขาอยากได้มากนะครับผม ถิ่นอุดรนะครับผมก็คือเป็นถิ่นนกที่อยู่ทางอุดร ทาง อีสานของไทยเราเองนะครับผม จากที่ผมได้ศึกษานะในของปีนี้นะ คือในเพื่อนๆในคนเก่งนกในคนที่เลี้ยงในคน ชอบนกอุดรมากนะครับผม ผมถามเขาเลยนะว่าทำไมชอบนกอุดรจังเขาบอกว่า ในข้อดีทุกๆอย่างของทุกๆถิ่นนะครับผม คือมีอยู่ในนกอุดรเลยนะครับผม ไม่ว่าจะดุไม่ว่าจะลิกดีไม่ว่าจะ โอ้โหมีครบทุกอย่างนะครับผมและตอนนี้ที่สำคัญคือ นกมาเยอะเมื่อไหร่นะ หมดตลอดนะครับผมสำหรับป่าแพร่ของอุดรนะ แล้ว ที่เด็ดที่สุดของเขาเลยนะครับผมก็คือเรื่องใจนะครับผม เรื่องใจเขาจะสุดยอดเลยนะครับผมป่าอุดรนะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาอยู่นะป่าอุดรก็คือ ให้เพื่อนๆลอง หามาเก็บไว้ดูนะครับผม คือหามาเก็บหามาชำไว้ใช่ไหม เขาจะเปิดดอกเร็วนะครับผม ข้อดีมีครบทุกอย่างนะครับผมข้อเสียอย่างเดียวนะ คือกว่าจะคุ้นเนี่ยมันยากนะป่าอุดรที่เพื่อนๆบอกมาก็คือ เจอเหมือนกันหมดก็คือมันจะแห่ แต่ว่าใจนี่สุดยอดเลยนะครับผม เขาพูดเป็นเสียงเดียวเลยนะว่า ทุกข้อดีทุกป่าอุดรมีกับหมดนะครับผม แต่ตอนนี้หายากนะผมว่าหายากนะป่าอุดรนะครับผม เป็นถิ่นที่ว่า คือเซียนนกเก่งอะไรเขาก็มีไว้ในครอบครองนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ลอง จะหาดูป่าไหนนะว่าเราจะเลี้ยงเราก็ลอง ไปศึกษาดูนะครับผม ว่าฟาร์มแถวบ้านเราเขาขายนกป่าถิ่นอะไร หรือว่ายังไงนะแต่ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงแรกๆนะครับผมก็อาจจะไม่ต้องศึกษาถิ่นนะครับผมแค่หานกนะ แต่เดี๋ยวเพื่อนๆซื้อตัวเลขมาเดี๋ยวตัวที่2ตัวที่3เพื่อนๆจะเริ่มศึกษาเรื่องถิ่นนะครับผม ถิ่นก็คือแหล่งกำเนิดของนกนะครับผม เหมือนที่เคยบอกนะไม่ว่าเหนืออีสานใต้ภาคกลางนะครับผม แต่ละถิ่นก็มีความเก่ง คือให้เพื่อนๆจำมาเลยนะแต่ละถิ่นมีนกเก่งหมดนะครับผมเก่งทุกถิ่น แต่ว่า แต่ละถิ่นเราจะเจอตัวเก่งหรือเปล่านะครับผม จะเจอตัวเก่งหรือเปล่าคือถ้าตัวไม่เก่งนี่เพื่อนๆเลี้ยงไปมันก็เปลืองค่ากล้วยนะครับผม เปลืองค่ากล้วยค่าอาหารถ้าว่าเราดูแล้วว่ามันไปได้ไม่สุดใช่ไหม เปลืองค่ากล้วยแล้ว <laughs> เราก็ปล่อย ขายหรือว่ายังไงนะครับผม คือถ้าตัวไหนไม่เก่งถ้าเราลองวิชากับมันจนครบเลยนะครับผม ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติได้เลยนะครับผม ให้เพื่อนๆจำไว้ว่าถ้าเจอตัวไม่เก่งก็ไม่รู้จะเก็บไปทำไมนะครับผม อย่าไปเสียเวลานานกับนกที่ไม่เก่งนะครับผม ให้เราเดินหน้าหาใหม่ดีกว่านะครับผม แต่ที่สำคัญนะตอนนี้นะคุณไม่เก่งก็เยอะนะครับผมคือเขาเลี้ยงไว้ ไปกินน้ำชาไปเที่ยวไว้ฟังเสียงที่บ้านผมบอกเลยนะตอนนี้ คือเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าคุณไปเข่งอีกครับผม เขาเลี้ยงไว้เพื่อความชอบเลี้ยงไว้เพื่อฟัง สำนวนฟังเสียงเพลงของนกนะครับผม แล้วก็จากที่ผมวิจัยดูนะผมไปศึกษาไปรวบรวมข้อมูลดู คนเลี้ยงไว้แบบฟังเสียงเยอะกว่าคนไปเข่งนะครับผม เยอะกว่าคนที่จะไป เดินรางวัลเดินสนาม คือตอนนี้คนเลี้ยงตามบ้าน เยอะนะครับผม คือคนพาไปเข่งยังได้ไม่ถึง 20-30% นะครับผม 70 คนเลี้ยง ฟังเสียงที่บ้านนะครับผม เลี้ยงไว้ฟังสำนวนเพลงเพราะๆนะครับผม แล้วก็เขาจะเก็บป่าที่เขาชอบเห็นไหม เหมือนตอนนี้เขาหากันเยอะนะถิ่นตะนาวศรี แล้วก็